ไข่เจียวสามแบบสามสไตล์อุปกรณ์ที่ใช้ไม่เหมือนกัน แบบฟูกรอบ แบบกรอบนอกนุ่มใน แบบเนื้อนุ่ม ดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี้ วันนี้พี่บ่าวจะทำไข่เจียวให้ดู สาม แบบ แต่ละแบบเหมาะกับอุปกรณ์แบบไหน ไปดูขั้นตอนการทำกันเลย มาดูแบบแรกกันเลยไข่เจียวฟูกรอบ แบบแรกนี้ก่อนที่เราจะเตรียมไข่นะใส่น้ำมันลงไปก่อนเลย พี่บ่าวก็จะใช้เป็นหม้อเคลือบแบบนี้ ความสูงของน้ำมันเกือบเกือบหนึ่งนิ้ว เปิดไฟกลางค่อนไปทางแรงรอไว้เลย ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนเราก็มาเตรียมไข่เลย พี่บ่าวใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งช้อน แป้งทอดกรอบครึ่งช้อน ซอสแม็กกี้หนึ่งช้อนชา ตีส่วนผสมของแป้งให้เข้ากับน้ำ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปสามฟอง ทีนี้ก็ตีให้ส่วนผสมเข้ากันเป็นอย่างดี ก็ตีให้ขึ้นฟองแบบนี้ ทีนี้ก็มาเทสน้ำมัน หยดไข่ลงไปนะ ให้มันฟูขึ้นมาทันที แบบนี้ใช้ได้ พี่บ่าวก็เปลี่ยนมาใส่ภาชนะแบบนี้ เวลาเทนะ ให้ลงเป็นหยดเล็ก แล้วก็ยกให้สูงเอาละปุ๊บขึ้นไปสูงสูง วนๆไปเลย ถ้าเราไม่ยกสูงนะ ตอนที่เราเท ไอ้น้ำมันที่โดนกับน้ำเนี่ย มันก็จะร้อนมาก ถ้าเรายกสูงนะมันก็ผ่านไอขึ้นไป วิธีนี้ต้องใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง ดูด้านข้างๆได้ ต้องการให้สุกมากขนาดไหน ของพี่บ่าวแค่นี้ใช้ได้แล้ว นี่ก็ช้อนข้างล่างไป แล้วก็กลับด้าน ก่อนที่จะเอาขึ้นนะพี่น้อง เพิ่มไฟแดงไปเลย ขอบๆแบบนี้ก็จะมีความกรอบนะพี่น้อง ด้านล่างถูกตามต้องการ ก็เป็นนั้นว่าใช้ได้ ทีนี้ก็ตักขึ้นมา สะเด็ดน้ำมัน มาดูแบบที่สอง ไข่สามฟองเหมือนกัน ซอสหนึ่งช้อนชา ตีส่วนผสมเลย แบบที่สองนี้จะทอดแบบไข่นุ่ม ใช้กระทะเคลือบ ใช้น้ำมันแค่หนึ่งช้อน ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้ว เอาไข่ลงมาเลย แบบที่สองนี้จะทอดไฟกลางค่อนไปทางอ่อน พอกรอบๆเริ่มเซ็ตตัวนะ เราก็ ขยับนะ ให้ไข่ไหลออกไปตามด้านต่างๆ แบบนี้ เอาละ พอด้านล่างเนี่ยเริ่มสี ได้ตามต้องการนะ สังเกตดูด้านบนเนี่ยน้ำมันก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้ ทีนี้ก็กลับด้านเลย ปุ๊บเอาไป พอเรากลับด้านปุ๊บไข่มันก็จะฟูขึ้นมาหน่อย ทีนี้ก็ดูว่าต้องการสีขนาดไหน แค่นี้เป็นว่าใช้ได้ แบบนุ่ม แบบนี้ต่อมาแบบที่สาม ช้อนหนึ่งช้อนชาเหมือนเดิม เพิ่มเติมใส่มะนาวลงไป แบบที่สามจะแบบกรอบนอกด้านในนุ่ม ทีนี้ก็ตีส่วนผสมนี้เข้ากัน ก็ต้องตีจนขึ้นฟอง แบบนี้เช่นเดียวกัน ต้องเทยกสูงนะพี่น้อง วนๆไปเลย แบบที่สามนี้พี่บ่าวใช้ไฟระดับกลาง เอาละประมาณนี้ เราก็กลับได้ เร่งไฟแรงขึ้นมาสักสามสิบวิ ช้อนมาปุ๊บตัก เอาขึ้นได้เลย อย่าลืมก็คือว่าต้องเอาขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยปิดไฟ จะได้ไม่อมน้ำมัน เสร็จเรียบร้อย โรยต้นหอมลงไปหน่อย ดูแบบแรก ยังมีความหนาฟู ขอบๆแบบนี้ก็กรอบ อื้อหือแบบนี้จะมีความกรอบโดยเฉพาะกรอบๆแบบนี้ แบบที่สองใช้กระทะเคลือบไข่นุ่มประหยัดน้ำมัน แบบนี้หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ใครต้องการน้ำมันน้อยใช้กระทะเคลือบทอดแบบที่สองใช้ไฟแรงค่อนไปทางอ่อน แบบที่สามนะด้านนอกก็จะกรอบ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะนุ่มๆไข่ก็จะเป็นแบบนี้ อื้อหือด้านนอกกรอบนะ พอเคี้ยวเข้าไปข้างในอ่ะมันจะมีความนุ่มอยู่ ด้านในแบบไปดูเลยอ่าจะมีความนุ่มแบบนี้ ส่วนใหญ่พี่น้องทำไข่เจียวแบบไหนหนึ่ง สอง สามหรือวิธีอื่นช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่บ่าวด้วยและนี่คือวิธีการเจียวไข่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีอีกหลากหลายวิธีสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง